Namatthu ratanattayassa. ขอนอบน้อมแด่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ขอเจริญพรญาติโยมผู้มีจิตศรัทธา ในการเจริญสมาธิ วันนี้ก็อีกวาระหนึ่ง ตามเช่นเคยทุกวัน เราทุกคนก็ได้มาประชุมกันในห้องวิปัสสนาแห่งนี้ วิปัสสนาห้องนี้น่าจะเปลี่ยนชื่อเป็นวัดวิปัสสนานะ เพราะว่าตอนนี้เนี่ย ห้องวิปัสสนาเนี่ยเป็นที่ศึกษาปฏิบัติ และก็มีพระสงฆ์ครูบาอาจารย์หลายๆ ท่านจากหลายๆ ที่ก็ได้มาอบรมสั่งสอนเราอยู่สม่ำเสมอ ก็เปรียบเสมือนวัดเลยนะ สมัยโบราณ เราก็จะไปวัดกันนะ คนก็จะไปวัดกันเป็นประจำ เพื่อจะได้ฟังธรรมะ เพื่อจะได้ฝึกฝนอบรมตน เพราะฉะนั้น ห้องนี้ก็ถือว่าเป็นเปรียบเสมือนวัดที่เราได้มาฝึกฝนตน ฟังธรรมะ ฝึกฝนเจริญสมาธิเป็นประจำทุกวัน ทั้งเช้าทั้งเย็น และญาติโยมที่เข้ามาฟังธรรมะอบรมตนทุกวันเช้าเย็นเช้าเย็นนี่ก็ขยัน เป็นมาประจำ บางวันก็มีถึง 20 30 เพิ่มไปเรื่อยๆ สมาชิกก็เพิ่มไปเรื่อยๆ ความตั้งใจของแต่ละท่าน ที่เข้ามาฟังธรรมะอบรมตน มันก็เป็นบุญกุศลชนิดหนึ่ง และในขณะเดียวกันก็เป็นบารมีของเราด้วย ก็คือวิริยะบารมี บารมีที่ใช้วิริยะในการที่จะมาฟังธรรมะปฏิบัติธรรมประจำ อาจจะเป็นสัจจะบารมีด้วย เพราะเราตั้งใจไว้ ตั้งจิตอธิษฐานเอาไว้ หรือตั้งปณิธานเอาไว้ว่า จะมาฟังธรรมะอบรมตนตามวันเวลาที่เรากำหนดไว้เป็นประจำ หรืออธิษฐานบารมี ก็เท่ากับว่าเราได้ทั้งบุญทั้งบารมียังทั้งได้ชำระจิตของตน แน่นอน แต่ละวันเรามีกิจกรรมให้ทำเยอะ ไหนจะเรื่องครอบครัว ไหนจะเรื่องการงาน ไหนจะเรื่องปัญหาสารพัด แต่ความตั้งใจของเราก็ไม่ย่อท้อ ไม่ท้อถอย เราก็มาฝึกฝนอยู่เป็นประจำ ก็เท่ากับว่าเราอุทิศตนเพื่อฟังธรรมะ ฝึกฝนตน อบรมตน ในสมัยพุทธกาลก่อนที่พระพุทธเจ้า ท่านได้บรรลุเป็นอนุตตรสัมมาสัมพุทธเจ้า ตอนอายุ 29 ท่านก็สละสมบัติ สละราชสมบัติออกบวช ออกบวชแล้วได้ศึกษาจากครูบาอาจารย์พอสมควร ท่านก็ได้ไปปฏิบัติคนเดียว ต่อมาก็มีปัญจวัคคีย์มาดูแลปฏิบัติ การปฏิบัติของท่านเข้มข้น ความตั้งใจของท่านจะให้บรรลุให้ได้มันมาก จนไม่กินข้าว ไม่รับประทานอาหารจนผอม ปัญจวัคคีย์ก็คิดว่าพระองค์นี้บรรลุแน่นอน อุทิศตนเพื่อจะดูแลท่าน แต่เมื่อท่านได้รับประทานอาหารแค่ครั้งเดียว ปัญจวัคคีย์ก็หนีไม่ปฏิบัติต่ออีก ช่วงเวลานั้น ความตั้งใจของพระผู้มีพระภาคเจ้าที่สมัยที่ท่านยังเป็นโพธิสัตว์ ถึงแม้ว่าเพื่อนๆ ทิ้งท่านไป ความตั้งใจของท่านไม่หวั่นไหว ไม่เปลี่ยนแปลง ท่านอุทิศตนเพื่อจะได้บรรลุ เป็นอนุตตรสัมมาสัมพุทธเจ้าให้ได้ ท่านเอาชีวิตเป็นเดิมพัน โดยความตั้งอกตั้งใจ เพื่อนๆ ทิ้งท่านไป แต่ความตั้งใจท่านก็ไม่ท้อถอย ไม่ท้อแท้ โดยความปณิธานที่ท่านจะ ทำที่สุดให้เกิด เพื่อจะได้บรรลุ ท่านก็ทำต่อเนื่อง ภาษาอังกฤษใช้คำว่า dedication and determination never changed unshaken ไม่หวั่นไหว ความตั้งใจของท่าน และปณิธานที่จะบรรลุเป็นพระพุทธเจ้า ท่านทำต่อไป อุปสรรคต่างๆมากมายหลังจากนั้นก็มีมารทั้งหลายมาเบียดเบียน รอให้กลับไปอยู่เสวยราชสมบัติ ใช้วิธีการต่างๆเพื่อไม่ให้ ท่านปฏิบัติ ไม่ให้ท่านบรรลุ แต่ความตั้งใจของพระองค์ ไม่ท้อถอย ถึงจะมีอุปสรรคใดๆก็ตาม ท่านก็ปฏิบัติต่อเนื่อง ปฏิบัติไปเรื่อยๆ นี่คือผลของการตั้งอกตั้งใจที่เราได้มาปฏิบัติกัน เราอาจจะไม่สามารถที่จะเทียบกับ ความเพียรของ พระโพธิสัตว์ แต่อย่างน้อยเราก็สร้างอุปนิสัย อบรมตน พัฒนาจิตใจให้สูงขึ้น เพื่อจะได้หมดทุกข์หมดโศก สุดท้ายก็อาจจะได้บรรลุเป็นพระอรหันต์หรือเข้าสู่พระนิพพาน เพราะฉะนั้นการเจริญสมาธิเนี่ยครูบาอาจารย์ก็จะพูดอยู่เสมอว่า ขอให้ต่อเนื่อง จดจ่อต่อเนื่อง รู้ตัวทั่วพร้อม โดยมีฐานที่ตั้งของสติอยู่ที่หนึ่ง แต่ไม่ได้หมายความว่ายึดติดอยู่กับฐานที่ตั้งนั้น และยึดติดว่าและเข้าใจว่าฐานที่ตั้งนั้นเป็นวิธีการที่ถูกต้องและเป็นวิธีการเดียว ที่จะพาไปสู่มรรคผลนิพพาน แต่มันเป็นฐานที่ให้สติเกิดหรือเป็นที่ทำการจิตนะ ที่ทำงานของจิตเท่านั้น นอกเหนือจากนั้นเราก็ต้องเรียนรู้ ฝึกฝน รู้ตัว เพราะฉะนั้นช่วงเวลาที่เราปฏิบัติตอนแรกๆเนี่ย ครูบาอาจารย์ก็สอนเราว่าให้กำหนดรู้อารมณ์หลักของเราให้ได้ เพื่อให้เกิดสมาธิ เพื่อให้จิตใจเนี่ยนิ่ง มีความเป็นวิเวก วิเวกจากสิ่งที่จะมารบกวนเรา เมื่อจิตใจของเราปราศจากหน้าที่การงาน เรื่องราวต่างๆ ความรู้สึกอารมณ์ต่างๆ จะเป็นเรื่องของอดีตก็ดี อนาคตก็ดี สงบลง วิเวกเนี่ยก็คือห่างออกจาก เมื่อเป็นเช่นนี้ใจก็ค่อยๆอยู่กับอารมณ์หลักของเราได้ดีขึ้น คุ้นเคยมากขึ้น รู้ตัวดีขึ้น ใจเผลอเราก็รู้ จากที่อาจจะใช้เวลานาน เราก็รู้เร็วมากขึ้น ความคิดใดเกิด ความรู้สึกต่างๆเกิด ช่วงเวลานั้นก็เราเข้าใจถึงภาวะจิตของเรามากยิ่งขึ้น นั่นเป็นเพราะเหตุที่เรามาทำเป็นประจำ ต่อสู้กับอุปสรรคต่างๆที่เรามีอยู่ แล้วก็นิวรณ์ทั้งหลายเราก็ผ่านพ้นมา ใจเราจะสงบมากยิ่งขึ้น ใจเราจะมีสติมากยิ่งขึ้น รู้ตัวทั่วพร้อมมากยิ่งขึ้น เพราะฉะนั้นการเจริญสมาธิเนี่ยก็คือเท่ากับว่าเรามาแก้จิตของตน นิสัยของตน พฤติกรรมของตน ก็คือแก้จริตของเรา ให้ไปทางที่พบมรรคผลนิพพาน คนส่วนใหญ่ก็เวลาเจอปัญหาต่างๆ หรือเรื่องราวต่างๆเกิดขึ้นในชีวิต ก็จะมีข้ออ้าง หรือเอาอันนั้นเป็นเหตุ ไม่ต่อเนื่องในการที่จะเจริญสมาธิ ไม่จดจ่อในการที่จะเรียนรู้ และความตั้งใจที่จะปฏิบัติมันก็จะถดถอยลง เราไม่สามารถที่จะอุทิศตนได้ ในการปฏิบัติธรรม เพราะฉะนั้นเราสามารถที่จะเอาตัวอย่างของพระผู้มีพระภาคเจ้าก่อนที่พระองค์จะได้บรรลุเป็นพระพุทธเจ้าที่ท่านอุทิศตน และเอาชีวิตเป็นเดิมพัน และปฏิบัติต่อเนื่อง จดจ่ออยู่กับความตั้งใจ และพิจารณาอยู่เสมอ มนสิการทีนี้เวลาที่เรากำหนดรู้อารมณ์หลักอยู่ไปเรื่อยๆต่อมาเราก็จะได้เข้าใจว่าจิตเราเนี่ยไม่ได้อยู่กับอารมณ์เดียวตลอดเวลา มันจะแวบไปแวบมาคิดโน่นคิดนี่ไปโน่นไปนี่สารพัด เราก็จะไปรับรู้ ต่างจากสมถกรรมฐานคือเรา สละมันทิ้งเลย เราจะจดจ่ออยู่กับเรื่องเดียว อารมณ์เดียวให้ได้มากที่สุด แต่การเจริญวิปัสสนากรรมฐาน เราใช้อารมณ์หนึ่ง อารมณ์ใดอารมณ์หนึ่ง เพื่อให้เกิดสมาธิอย่างน้อยก็ขณิกสมาธิ หรือ พัฒนาถึงอัปปนาสมาธิ แล้วก็มาพิจารณาเห็นสภาพธรรมของจิตทั้งหลายที่ แวบไปแวบมาคิดโน่นคิดนี่ ไม่สงบ สภาวะใดก็ตามที่เป็นอยู่เราก็รู้สภาวะนั้นๆ รู้ตัวทั่วพร้อมอยู่นั้นๆ แล้วเราก็ไปกำหนดรู้ เห็นตามความเป็นจริง เราก็จะเข้าใจมากยิ่งขึ้น นิสัยเราก็จะเปลี่ยน ความคิดเราก็จะเปลี่ยน จริตเราก็จะเปลี่ยน มองโลกในแง่ที่ดีขึ้น ยอมรับในสภาวะที่เกิดขึ้นยอมรับในสถานะที่เป็นอยู่ เราจะเข้าใจความทุกข์มากยิ่งขึ้น โดยปกติเราก็จะคิดแต่เรื่องความทุกข์ในทางที่ว่าเราไม่ได้ในสิ่งที่เราต้องการ หรือ พลาดพลากจากคนที่เรารัก แต่ที่จริงพระพุทธองค์ทรงสอนเอาไว้ตั้งแต่แรกว่าเราเกิดนะทุกข์แล้ว เกิดปั๊บ ความทุกข์เรื่องอื่นๆตามมาแน่นอน อันนี้ก็อยู่ที่ความเข้าใจของเรา เราจะให้อยู่ทุกข์ต่อไปหรือจะไม่ให้เป็นทุกข์ ความเข้าใจมันมาจาก ข้างในของเรา เราตัวทั่วพร้อม ความรู้ตัวนี้เนี่ยจะพัฒนาจากใจของเรา ตัวเรา เพราะฉะนั้นการที่เรามาเจริญสมาธิเป็นประจำทุกวัน ก็คือสั่งสม สัมสมบุญ พัฒนาบารมี ชำระกิเลสของเรา มองโลกในแง่ที่ดีขึ้น อะไรอะไรที่ไม่เกี่ยว อะไรอะไรที่ไม่สำคัญก็จะได้สลัดทิ้งไป เห็นความสำคัญของตน เข้าใจชีวิตที่เหลือน้อย นับวันเราก็เข้าไปถึงฝั่งอยู่เรื่อย เราก็จะได้ใช้ชีวิตให้คุ้มค่า ดังนั้นก็ขออนุโมทนาทุกท่านที่ได้มาร่วมกันปฏิบัติธรรมเป็นประจำ ต่อแต่นี้ไปอาตมาก็จะยุติการแสดงธรรมะ เราก็จะได้นั่งสมาธิกัน ท่านที่ยังไม่ได้นั่งที่สบายๆหรือยังไม่นั่ง ก็นั่งให้สบายๆ น้อมจิตมาดูกายที่กำลังนั่งรู้ตัวทั่วพร้อม ถ้าจิตใจยังวุ่นวายอยู่จิตใจยังไม่พร้อมก็น้อมจิตมาดูอารมณ์หลักก่อน ให้เกิดสมาธิ ให้เกิดวิเวก และค่อยๆพิจารณาหรือมนสิการเรื่องราวต่างๆที่จะเกิดขึ้นหรือสภาวะธรรมทั้งหลายที่เกิดขึ้น ไม่ต้องไปยึดติดกับสภาวะธรรมเหล่านั้นว่าเป็นของตน สัตว์บุคคล แต่มันเป็นสภาวะที่เปลี่ยนแปลงและไม่ใช่ตัวตนไม่ใช่สัตว์บุคคล มันเกิดขึ้นตั้งอยู่ได้ไม่นานเดี๋ยวก็ดับไป พิจารณาเช่นนี้ไปเรื่อยๆ จนกระทั่งได้ยินสัญญาณแล้วจะแผ่เมตตาต่อไป พอสมควรแก่เวลานะ Sabbe buddhā balappattā paccekānañca yaṃ balaṃ, arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbabuddhānubhāvena sabbadhammānubhāvena sabbasaṅghānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. แผ่เมตตาพร้อมกันนะ Sabbe sattā สัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์ เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้น Averā hontu จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้มีเวรแก่กันและกันเลย Abyāpajjhā hontu จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้พยาบาทเบียดเบียนซึ่งกันและกันเลย Anīghā hontu จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจเลย Sukhī attānaṃ pariharantu จงมีความสุขกายสุขใจ รักษาตนให้พ้นจากทุกข์ภัยทั้งสิ้นเทอญ ไหว้พระพร้อมกัน Arahaṃ sammāsambuddho bhagavā. Buddhaṃ bhagavantaṃ abhivādemi. Svākkhāto bhagavatā dhammo. Dhammaṃ namassāmi. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho. Saṅghaṃ namāmi. อนุโมทนาบุญกับญาติโยมทุกท่านนะ สาธุ